ในลำดับต่อไป จงพากันตั้งใจนั่งสมาธิภาวนา คือการอบรมจิตให้ตั้งมั่น จิตคือใจของคนเรา โดยปกติ มีเรื่องราวที่จะน้อมนึกมาคิดอยู่เสมอ โดยอาศัยทางตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รับรสถูกต้องสัมผัสด้วยกาย แล้วก็มารู้ปรากฏอยู่ที่ใจ <coughs> ใจก็นึกคิดไปตามสิ่งนั้น รวมความแล้วก็คือชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ใจถูกย้อมกับอารมณ์ที่ชอบและไม่ชอบ เก็บฝังไว้อยู่ในใจ เพราะฉะนั้นบุคคลก็ดีที่พบแล้วไม่ชอบ แม้จะจากกันไปนานๆมาพบเห็นกันอีก ก็จะเกิดความรู้สึกไม่ชอบเพราะอารมณ์ที่เก็บไว้ในใจนั้นไม่ได้เสื่อมสูญไปไหน ทางตรงกันข้ามก็เช่นเดียวกัน ใจจึงเป็นสภาพที่รับอารมณ์ <coughs> ในสิ่งต่างๆให้ครุกรุ่นอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอยู่เสมอ แม้นอนหลับแล้วก็ยังมีอารมณ์ทางฝันทางมโนภาพ สภาพนี้เรียกว่าใจไม่สงบ เมื่อใจไม่สงบแล้ว ความคิดดำริอ่านประการใด ก็จะไม่เกิดความคล่องแคล่วไม่เกิดภูมิธรรมคือปัญญาที่ทำให้เกิดความเฉลียวฉลาดได้ ถ้าใจยิ่งสงบดีเพียงไร เวลาใช้ปัญญาพิจารณาก็จะกระจ่างสว่าง และแตกฉานมากขึ้น ถ้าขณะใดจิตมัวหมองไม่ผ่องแผ้วฟุ้งซ่าน แม้จะใช้ความคิดอ่านประการใดก็ไม่ปลอดโปร่ง มัวหมองไม่ผ่องใส สภาพของจิต ถ้าสงบและไม่สงบมีผลต่างกันดังกล่าวมานี้ และผลที่ต่างดังกล่าวมาแล้วนั้น มิได้อยู่ในเฉพาะปัจจุบัน ยังมีผลดีและผลเสียต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วย แต่ส่วนใจที่สงบเป็นแต่ส่วนดีอย่างเดียว เป็นบุญเป็นกุศลด้วย บุคคลผู้ที่ทำบุญนั้น มิใช่ แต่เพียงต้องมีวัตถุทานอย่างเดียว การกำหนดจิตของตนเองให้สงบ เกิดขึ้นครั้งคราวใด บุญกุศลเกิดขึ้นทุกขณะ เพราะฉะนั้นจะนั่งจะยืน อริยบถอันใดก็ดี ถ้ากำหนดจิตของตนให้สงบ เป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้นมาได้ทุกๆขณะ และจิตที่ถูกฝึกให้สงบ เมื่อถูกฝึกบ่อยๆเข้า ความพิเศษของจิตก็จะปรากฏขึ้น คือความสงบนั่นเอง เป็นอารมณ์ตรึกอยู่กับใจของเรา ให้รู้ให้เห็น ในจิตอยู่อย่างเดียว คือบางทีก็สว่าง ซึ่งเรียกว่าเป็นนิมิต บางทีไม่สว่างแต่ความรู้สึก อยู่กับจิตของตนนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว เหล่านี้เรียกว่าสมาธิเครื่องอบรมจิตที่เกิดขึ้น ความสงบของจิตที่เกิดขึ้น <coughs> ย่อมเป็นคุณเพื่อชำระนิวรณ์ นิวรณ์คือชื่ออกุศลธรรม ทำให้ใจมัวหมองด้วยประการต่างๆ ด้วยความรักความพอใจบ้าง ความขัดเคืองโกรธแค้นบ้าง ความเบื่อหน่ายท้อถอยบ้าง ความฟุ้งซ่านบ้าง ความสงสัยบ้าง เหล่านี้เป็นอารมณ์เครื่องขัดขวางจิตไม่ให้บรรลุความดีคือสมาธิ ผู้ปฏิบัติในสมาธิจึงต้องชำระใจของตนให้ผ่องแผ้ว เป็นพื้นฐานก่อน คืออย่าให้มีสิ่งที่น่าพอใจอย่างใดเกิดขึ้นในจิต และอย่าให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกลียดชังเกิดขึ้นกับจิต ทั้งชอบและไม่ชอบ ต้องปล่อยวางทั้งสองประการ ทำให้ใจของเราเป็นกลาง ได้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดมากเพียงใด ย่อมเป็นประโยชน์แก่การทำสมาธิ ถ้าจิต แม้จะชอบเรื่องสมาธิ แม้จะชอบว่าจิตสงบแล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตาม แต่เมื่อตั้งจิตไปชอบอยากได้อารมณ์อย่างนั้นอีกก็จะไม่เกิด เพราะความอยากได้อารมณ์นั้นเป็นกิเลสชั้นละเอียด นอนเนื่องอยู่ในจิตสันดาน ทำให้จิตมัวหมองโดยที่เราไม่รู้ตัวจึงไม่สามารถจะสงบได้ สิ่งที่ไม่ชอบก็เช่นเดียวกัน ย่อมกระตุ้นใจของบุคคลให้เร่าร้อน หรือให้กระเพื่อม ไม่เป็นหนึ่งลงไปได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัย การทำใจให้เป็นกลาง การทำใจให้เป็นกลาง โดยปล่อยวางอารมณ์ทั้งสองดังกล่าวมาแล้ว น้อมนึกถึงคุณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เราได้เคยศึกษาสดับตรับฟังมาบ่อยๆหรือเคยอ่านประวัติเรื่องพระพุทธเจ้าตรงไหนแล้วชอบใจ พึงนึกถึงตรงนั้นเรื่องราวเหล่านั้นของพระพุทธเจ้า ให้ใจอิ่มมีปิติแล้ว นึกถึงพระธรรมบ้างพระสงฆ์บ้างตามควร ให้ใจมีปิติเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อใจมีปิติในการน้อมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แสดงว่าจิตใจยอมรับ ถ้านึกแล้วยังเลื่อนลอยไม่มีปิติไม่มีอารมณ์ที่พึงใจเลย ใจก็ ไม่สงบได้ง่าย คือยังไม่ยอมรับอารมณ์ที่นึกถึง และอาจที่จะไป น้อมนึกถึงอารมณ์ที่ผ่านมาแล้วแต่ละวันละวันมาเป็นข้อคิด ทำให้เกิดความฟุ้งซ่านต่างๆได้ใจของเราจะเป็นกลางได้จึงต้องมีการปล่อยวาง ถ้าไม่สามารถจะนึกคิดเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าได้ ก็พึงตั้งใจนึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆอยู่หลายหลายเที่ยว จนฝ่าใจจะยอมรับ เมื่อใจยอมรับก็จะรู้สึกตัวเองว่ามีปิติ เกิดขึ้นที่จิต ครั้นเมื่อมีปิติเกิดขึ้นที่จิตใจยอมรับแล้ว เหลือไว้แต่เพียงอันเดียวอย่างเดียวคือพุทโธพุทโธ เวลานึกว่าพุทธก็มีสติรู้ เวลานึกว่าโธก็มีสติรู้ หรือหายใจเข้านึกว่าพุทธก็มีสติ หายใจออกว่านึกว่าโธก็มีสติ ให้สติ กุมอยู่กับ คำว่าพุทโธพุทโธนี้ อย่าให้ ไปอยู่ที่อื่น เมื่อจิต มีพุทโธอยู่เมื่อมีพุทโธมีสติอยู่คุมจิตอยู่เช่นนี้ จิตก็จะเบาขึ้นเบาขึ้น แล้วก็สงบลง แต่สงบเดี๋ยวเดียวก็เป็นคณิกะสมาธิ สงบเป็นพักๆหรือมีแสงสว่างก็เป็นอุปจารสมาธิ สงบได้แน่วแน่ รู้แต่เพียงจิตดวงเดียว เรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธินั้น มีคุณที่ สำคัญอยู่สามประการ คือหนึ่ง ทำให้จิตใจสงบราบคาบจากนิวรณ์ สอง ทำให้เกิดปิติเป็นกำลัง ตั้งอยู่ในจิต ซึ่งจิตได้รับการอบรมจากความสงบนั้น ตั้งอยู่ในจิตนานเท่าไรจิตก็ได้รับการอบรมให้สงบมากขึ้นเพียงเท่านั้น สาม เป็นเหตุให้เกิดปัญญา คือความเฉลียวฉลาด นี่สรุปโดยย่อในลักษณะของจิตที่สงบแล้ว ย่อมมีคุณมีประโยชน์ที่ว่าให้เกิดปัญญานั้น คือให้เกิดความรู้แจ้งรู้จริง ความรู้แจ้งรู้จริงเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ ถ้าไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงก็จะหมดความสงสัย ไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงก็จะมีความสงสัย แต่เมื่อรู้แจ้งรู้จริงรู้เข้าใจแล้วก็หมดความสงสัย สมมติว่าเครื่องใช้ เป็นต้นว่าแก้วน้ำเป็นต้น บางแห่งเรียกแก้ว บางแห่ง เรียกถ้วย บางแห่งอาจจะเรียกว่าที่ตักน้ำ ที่จริงก็คืออันเดียวกัน แต่ละแห่งเรียกไปอย่างหนึ่ง อีกแห่งเรียกไปอย่างหนึ่ง ถ้ารู้ไม่จริง ก็จะเกิดการขัดแย้งกัน แต่เมื่อรู้จริงแล้วว่าถิ่นนี้เรียกสิ่งนี้ว่าอย่างนี้ ถิ่นนู้นเรียกสิ่งนี้ว่าอย่างนั้น อีกถิ่นหนึ่งเรียกว่าอย่างนั้น ถ้ารู้แล้วรู้จริงแล้วก็จะมีไม่ข้ออะไรสงสัย ทางกายทางใจนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้จริงแล้ว ว่าใจฟุ้งซ่าน มีอาการเป็นอย่างนั้น ทำอย่างไรถึงจะให้ใจหมดความฟุ้งซ่าน ต้องนั่งสมาธิภาวนา เมื่อภาวนาแล้วยังไม่สงบทำอย่างไร ก็ต้องหาอุบายแก้ไข เช่น นึกว่าพุทโธให้เร็วๆบ้าง หรือหายใจเข้าออกให้ช้าๆยาวๆบ้าง เพื่อให้ผิดปกติจากธรรมดา เพราะเมื่อผิดปกติจากธรรมดาจิตใจก็จะจดจ่อ เมื่อจิตใจจดจ่ออยู่ ก็จะเกิดความสงบ เหมือนกระจกแก้ว ที่ส่องกับพระอาทิตย์ ถ้านิ่งอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง แสงพระอาทิตย์ที่ผ่านกระจกนั้น ไปถึงตรงใดก็จะเกิดความร้อนขึ้น ทำให้เกิดไฟก็ได้ จิตนี้ก็เหมือนกัน เมื่อตั้งนิ่งอยู่นานๆเข้า เพ่งอยู่นานๆเข้าก็จะเกิดความสงบ ความสงบนี้เกิดขึ้นแล้วควรทำให้เกิดความชำนาญ เมื่อมีความชำนาญและสงบง่ายขึ้น ใช้ความสงบนั้นไปพิจารณากาย คือตัวของเราว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะเป็นวิปัสสนาเกิดขึ้น พิจารณาบ่อยๆ พิจารณาให้มากๆ ความรู้แจ้งเห็นจริง ก็จะฟ้างมากขึ้น มากจนหมดความสงสัย มากจนเห็นสิ่งทั้งปวง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด ปรากฏรู้ขึ้นกับใจ ต่อจากนั้น ใจที่เคยไปยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็หมดไป เพราะมารู้แจ้งตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นภาวนา จึงเป็นคุณคือให้สงบ ให้รู้แจ้ง กำจัดอกุศล ให้หมดไป จะเป็นเหตุให้จิตสะอาด จิตผ่องแผ้วแล้วก็สะอาด พิจารณาสิ่งใดก็จะเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง การปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาการทำสมาธิ มุ่งผลให้เกิดความสงบเพื่อให้เกิดปัญญาดังกล่าวมา เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงทำใจของตนให้เป็นกลางปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวงทั้งชอบและไม่ชอบ ถึงมีภาระมีเรื่องยุ่งมีการงานอันใดก็เหมือนกับว่าไม่มี ปล่อยวางให้หมดให้รู้ว่าเวลานี้เรามีกายกับใจเท่านั้น สิ่งอื่นไม่มีอะไร เมื่อทำความรู้สึกได้อย่างนี้แล้ว นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ตามลำดับ หรือนึกไม่ได้ก็นึกว่าพุทโธธัมโมสังโฆดังกล่าวมาแล้ว จนฝ่าจิตจะยอมรับ ในอารมณ์ที่นึกนั้น และก็เหลือไว้เพียงแต่อย่างเดียว คือพุทโธพุทโธ คุมจิตให้ที่นึกว่าพุทโธด้วยความมีสติไว้อย่างนี้ให้อย่างสม่ำเสมอ ความสงบจะเกิดขึ้นเองความสงบนั้นจะไปบังคับ ให้เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ ต้องดูที่จิตให้เป็นกลางตามปกติ อย่างสม่ำเสมอดีแล้ว ความสงบก็จะเกิดขึ้นเองเหมือนน้ำขุ่นที่ใส่แก้วไว้ ตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปทำอะไรความขุ่นของแก้วความขุ่นของน้ำก็จะนอนก้นลง น้ำเบื้องบนก็จะใส การทำความสงบทางจิตก็เช่นเดียวกัน แต่เราเรียกกันว่านิวรณ์หมดไป ที่จริงแล้ว เพียงแต่หยุดตัวคือนอนก้น เพราะเมื่อจิตคืนสภาพเดิมแล้วความขุ่นข้องทางใจก็เกิดอีก แต่เมื่อฝึกจิตบ่อยๆให้สงบ นิวรณ์อารมณ์ต่างๆก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นมาได้จิตผ่องใสผ่องแผ้ว และใช้ปัญญาพิจารณาในขณะจิตผ่องแผ้วนั้น ก็จะเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง ดังกล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงทำใจให้เป็นกลาง น้อมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ สติเป็นธรรมะที่สำคัญขาดไม่ได้ แม้เราจะนึกพุทโธมากเท่าไรแต่ไม่มีสติก็ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นสมาธิ ต้องมีสติคอยคุมอยู่ทุกขณะนึกว่าพุทธก็มีสติรู้ นึกว่าโธก็มีสติรู้ทำอยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ต่อเนื่องไปนานๆความสงบก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมาเพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิตามคำสอนทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป